โอเค ยังไม่ได้เอามา
โอเค
โอ๊ย เดี๋ยวเดี๋ยวขอโทษค่ะ มันย้อนแสงไปหน่อยนะ จบจบจบ
มีความสุขจังเลยค่ะ <laughs> ค่ะก็ต้องขอบคุณพี่ๆน้องๆทุกคนมากๆเลยนะคะ ที่เป็นกำลังใจให้หนูแล้วก็ขอบคุณมากๆค่ะที่รักหนู um oh yeah <laughs> มันเป็นความรู้สึกที่ดีมากๆเลยค่ะ ทุกครั้งที่ไปทำงานแล้วก็เห็นรอยยิ้มหรือว่าเห็นหน้าของพี่ๆทุกคน มันเป็นกำลังใจที่ดีมากๆค่ะแล้วหนูก็ต้องขอโทษด้วยนะคะ ถ้าวันนี้มันตะขุกตะขักไม่ smooth เท่าไหร่ รับรองว่าปีหน้าจะแบบมี organize จะสนุกกว่านี้แน่นอนค่ะ ก็ หนูขอฝาก ฝากตัวหนูเองให้พี่ๆทุกคนนะคะ อยากให้ทุกคนรักหนูแบบนี้ตลอดไป เพราะว่าหนูก็รักทุกคนเท่ากันหมดเลยทุกคนทุกคน you are my number one.
ว้าว
ขอบคุณมากค่ะ